วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคล วันที่หนึ่งมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแต่สิ่งที่ดีๆ เริ่มต้นก็กายดีละ วาจาดีละ ใจดีละ สุขภาพร่างกายดีละ สิ่งที่เลวร้ายอันตรธานสิ้นแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว สดชื่นขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น เรื่อง เงินทองทางโลกก็คล่องขึ้น ไม่เคยมีเงินล้านก็มี เคยมี เงินร้อยสองร้อยมาดูบัญชีเอ้า มันเพิ่มพูนมาได้ยังไงตั้งร้อยล้านพันล้านเออไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนนะเออนั่นเป็นงั้นนะ <laughs> นั่นน่ะ นี่ก็ว่าทรัพย์ภายนอก จำเป็นที่จะใช้แล้วก็ แต่ว่าจำเป็นแล้วก็สมควรที่จะต้องมี มันต้องมีด้วยนะลูกนะ ทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน เศรษฐีทางโลกด้วยเศรษฐีทางธรรมด้วยต้องมีนะลูกนะ เศรษฐีธรรม เศรษฐีทางโลก ก็ต้องมีคู่กัน ดูแลกัน จะมีโดยทางธรรมโดยถ่ายเดียวก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้ บัญญัติถึงว่าผู้ที่ดูแลพุทธศาสนาต้องเป็นผู้ที่มี เรียกว่าทรัพย์ หรือยศถาบรรดาศักดิ์นั้นเศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่ง ราชามหากษัตริย์ ถ้าบอกว่าได้เป็นพวกเราธรรมดาธรรมดานี่จะไปดูแลพุทธศาสนามันก็ไม่ได้ มันต้องอาศัยผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ นั่น เหมือนกับราชาพระมหากษัตริย์นั่น เราต้องเข้าใจได้ว่า ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น ขอให้ราชาพระมหากษัตริย์ถือพุทธศาสนาก็คือจบพอเลย นี่ อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายในการเมืองนะแต่ว่าพูดถึงว่า พ่อแม่ครูอาจารย์นี่หลวงปู่ฟั่นอาจารย์นี่พูดไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมาก ถ้าราชาพระมหากษัตริย์ถือพุทธศาสนาแล้วก็คือทุกอย่างก็ สบายไปเลย ประเทศนั้นก็เป็นชาวพุทธ ก็เหมือนอยู่ในอินเดียเนี่ย ที่พุทธศาสนา ไม่มีในประเทศอินเดียก็เพราะว่า ราชาพระมหากษัตริย์ไม่ถือพุทธศาสนาขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย นี่นี่คือความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าให้พวกเราถือพุทธศาสนาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ถือพุทธศาสนาล่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนที่ เวียดนามใต้ เมื่อเขาโค่น พระจักรพรรดิลงเอ่อเมื่อเขาโค่นพระจักรพรรดิลง พระจักรพรรดินะพระจักรพรรดินั้นถือพุทธศาสนา เมื่อเขาโค่นจักรพรรดิลงเขาก็ตั้งตนเป็นประธานาธิบดี ลูกไปดูนะการทำลายพุทธศาสนาอยู่ที่เวียดนามใต้ ลูกไปดูเลยนี่โอ้น่าสงสารพระเราถูกฆ่าอุบาสกอุบาสิกาใส่ชุดขาวไม่ได้ถูกเขาทุบเขาตีเขาฆ่าเขายิงทิ้ง นี่คือการทำลายทำลายหรือล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์พุทธศาสนาในเวียดนามใต้ เห็นแล้วมันก็เทือนใจนี่ นั่น ใช่ว่านี้เป็นวันมหามงคลก็เลยพูดเรื่องพุทธศาสนาให้ลูกหลานฟัง ถ้าราชาพระมหากษัตริย์ ถือพุทธศาสนาทุกอย่างก็ ลงในทางที่ดี ไม่มีคำว่าที่จะมีความด่างพร้อยใดๆยกไว้ มันก็พระองค์รอสิบนี่ คนเรามองดูภายนอก แล้วก็คิดว่าพระองค์นั้นไม่ได้ยุ่งคือไม่ได้สนใจ ในทางด้านประเทศชาติ แต่ลูกเข้าใจผิดนะ พระองค์รอสิบนี่ องครักษ์พระเอ้ยองครักษ์ทหารผู้อยู่ใกล้ชิด ถ้าเป็นศาสนาอื่นพระองค์ตัดออกเลย ถูกต้องเข้าใจด้วยนะนี่ พระองค์รอสิบนี่นะ ตัดออกเลยนั่น วันนั้น นายพัน สุชาติมาพูดให้ฟังเฮ้ยหลวงปู่เนี่ย แต่พวกธรรมดานี่พวกศาสนาอื่นไม่มีโอกาสที่จะเข้าไป อยู่ใกล้ชิดของพระองค์รอสิบได้เลย วันพระวันอะไรนี่ก็ ต้องบังคับให้สวดมนต์ ขนาดนั้นนะลูกนะ เรามองดูภายนอกผิวเผินก็พากัน อันนี้กันเฉยๆตำหนิติเตียนพระองค์เฉยๆแต่ผู้ที่อยู่ภายในนี่บอกอย่างชัดแจ้งเลยว่าพระองค์ไม่ยอมรับศาสนาอื่น คือจะไม่ให้ศาสนาอื่น เป็น เป็นเป็นทหารองครักษ์ผู้อยู่ใกล้ชิดพระองค์เลย คัดออกคัดออกคัดออกจนหมดเลยอยู่ภายนอก ผู้ที่อยู่ภายในก็คือพุทธศาสนาเท่านั้นนี่ เห็นนี้เราก็พอแล้วไงลูกนั่นว่าพุทธศาสนาจะต้องเจริญรุ่งเรืองไปได้ อันนี้แค่นี้ละ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ถือพุทธศาสนาเดี๋ยวทุกอย่างก็จบนะลูกนะ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นละเราเอาเรื่องนี้ก่อนถ้าเราเป็นชาวพุทธนะ เราต้องเอาเรื่องนี้ซะก่อน เพราะว่าตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมานี่ ราชาพระมหากษัตริย์ในสยามเมืองยิ้มประเทศไทย ถือพุทธศาสนาต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันมา โน่นตั้งแต่ตั้งประเทศไทยใหม่ๆโน่นถ้าจะพูดถึงเนี่ย ต่อกันมาต่อกันมาจนถึงปัจจุบันแต่ถ้า ราชาพระมหากษัตริย์โดนโค่นลงละ พุทธศาสนาก็ไม่เหลือเชื้อหรอกลูก หลวงปู่ฟั่นอาจารโรนี่เป็นผู้ที่รู้ การเวลาที่ยาวนานเรียกว่ารู้ราตรีที่นานๆในขณะพระองค์สังฆราชปัจจุบันนี่ สมัยที่ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ฟั่นอาจโลนี่หลวงปู่หลวงปู่ฟั่นอาจโลก็บอกว่า เนี่ยมหา ทำเพียรให้ดีๆนะ มหาจะได้เป็นพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบนะเห็นไหม ปาดเปลืองไหม ปาดในพุทธศาสนาหลวงปู่ฟั่นอาจโล ท่านรู้ได้ยังไง ตั้งแต่โน่นตั้งแต่ พระองค์สังฆราชนั้นเป็นพระบวชใหม่ๆคือบวชตั้งแต่เป็นเณรนี่ก็เพิ่งบวช ถึงมาประชาใหม่ๆไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ฟั่นอาจารย์ลองคิดดูดิ เนี่ยท่านมหา ทำเพียรให้ดีนะ ต่อไปในภายภาคหน้า มหาจะได้เป็นพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบใช่ไหม มันคำพูดเป๊ะมาเลยนะเห็นไหม นั่นหลวงปู่พระอาจารย์โลบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปพูดอย่างอื่นขอให้ราชาพระมหากษัตริย์ถือพุทธศาสนาเท่านั้นทุกอย่างลงเอยในทางที่ดี ถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล วันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอจะยก ถึงว่าครูบาอาจารย์ เหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี้ท่านเราบอกว่าเป็นศาสดา ผู้สอนศาสนา เป็นครูบาอาจารย์ มันก็ไม่ถึงใจ ถ้าจะบอกว่าพระพุทธเจ้าสมณโคดมพระพุทธเจ้าคือพ่อของเรา นั่น อันนี้มันฝังลึกเลยไม่ใช่ถึงใจธรรมดาแล้วเนี่ยมันฝังลึกเลย เราทำเพื่อพ่อเรา ถ้าเราคิดว่าเราทำเพื่อพ่อเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงเอยในทางที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าทำเพื่อศาสดาทำเพื่อครูบาอาจารย์ มันยังละหลวม มันยังไกลอาโขไม่ใกล้ชิดไม่มีความผูกพัน ไม่ถึงใจไม่ฝังลึกนั่น มันเหมือนกับ ความรู้สึกนึกคิดมันเป็นลมๆแรงๆหรือว่าเป็นร่องรอยอยู่ มันไม่หนักมันไม่ปักลึกมันไม่ฝังลึกมันไม่ฝังแน่น มันไม่ถึงจิตถึงใจ เหมือนที่ใช้คำว่าพระพุทธเจ้าคือพ่อเรา มันลงตรงนั้น เราจะทำเพื่อพ่อเรา นะ เราขอเอาชีวิตนี้แลกกับชีวิตของพ่อเราคือทำคือวินัยมันจะฝังลึกแล้วก็ถึงใจเลย นี่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราปรับสภาพของเราเปลี่ยนแปลงใหม่ปีนี้ นี่ว่าวันแรกของปีใหม่ เราปรับสภาพและเปลี่ยนแปลงใหม่ ถ้าเรามีความรู้สึกใหม่ ให้กับสมณโคดมพุทธเจ้า รู้สึกว่าพระองค์เป็นพ่อเป็นแม่พวกเราจะมีความรู้สึกนึกคิดอีกแบบใหม่ ไม่มีไม่มีความรู้สึกนึกคิดที่แบบเร็วๆซ้ำๆเป็นความรู้สึกที่ลูกทำเพื่อพ่อ ลูกปฏิบัติเพื่อพ่อลูกทำเพื่อพ่อ ลูกดูแลพ่อนะลูกเทิดทูนพ่อ มันจะมีความรู้สึกฝังลึกปั๊บเลยเหมือนกับที่เราเทิดทูนพ่อเรา ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นครูเป็นบาเป็นคนนั่นคนนี้คนนี้มาจากโน่นไม่มี ไม่เคยคิดแต่คิดว่าเป็นพ่อทุกอย่างก็จบเลยปั๊บในทางที่ดีเนี่ย หลวงปู่คิดอย่างนี้อย่างนี้การอยู่ป่าอยู่เขาของหลวงปู่ตั้งแต่เริ่มต้นในวันประชา เราไม่เคยคิดว่า สมณโคดมพุทธเจ้าคือศาสดา นี่พ่อเรา เราจะไปอยู่กับพ่อเรา เราจะตายแทนพ่อเราถ้าพ่อเราเกิดอะไรขึ้น ฟังลึกขนาดนั้น มันเป็นมาตั้งแต่ที่ก้าวแล้วบรรพชาโน่นคือตั้งสัตว์แล้วนะคือถอยไม่ได้ ฝากเป็นฝากตาย มอบกายถวายชีวิตเลือดทุกหยด ชีวิตทั้งชีวิต บูชาพ่อเราแทนมาลา มันก็เลยฝังลึกฝังลึกฝังแน่นเลยปักลึกถอนไม่ขึ้น เพราะเป็นความรู้สึกใหม่ มันจะความรู้สึก เหมือนที่ครูบาอาจารย์ ได้พิจารณาไตร่ตรองว่านี่คือศาสดา นั่นนี่คือผู้สอนศาสนา นี่คือครูบาอาจารย์เราไกลนะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าคือพ่อเราแม่เราพญาช้างเผือกนั่น ลูกของพญาช้างเผือกก็ต้องดูแลปกป้องตายแทนพ่อได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ถ้าคิดอย่างนี้ ร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลทันที ผู้นั้นเปรียบเสมือน ลักษณะ ลูกที่ไม่มีคำว่า สีสันแตกต่างจากพ่อ นั่นเสมอด้วยสีสัน แต่ไม่เสมอ ด้วยบุญบารมีของพ่อมาก ของลูกขอเสมอด้วยสีสัน นั่น พ่อ จะต้องอยู่อย่างสบายลูกตายแทนได้ ความรู้สึกนั้นมันจะฝังลึกตลอดตลอด ยิ่งปีใหม่วันนี้เป็นวันแรก ถ้าพวกเราปรับความสภาพปรับสภาพความรู้สึกนึกคิดใหม่ ในสมณโคดมพุทธเจ้าว่าสมณโคดมพุทธเจ้า คือพ่อเราคือแม่เรา เราจะมีความรู้สึกใหม่ปั๊บทันทีเลย ไม่ได้คิดว่าพ่อแม่ สมณโคดมพุทธเจ้าตายจากพวกเราไปไหน พระองค์ยังอยู่ตลอดตลอดอยู่กับเราตลอดตลอดทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต เหมือนกับมีพ่อดูแลปกป้องรักษาตลอดตลอดงั้นเราจะตายกับพ่อเรา ความรู้สึกในคิดนี้จะอาจหาร ผิดแปลกผิดวิสัยหรือผิดแปลกกับที่ใช้คำว่าสมณโคดมพุทธเจ้าเป็นศาสดา เป็นครูบาอาจารย์สอนสั่งสัตว์โลกเราไม่คิดอย่างนั้น แต่ถ้าเราคิดอย่างนั้นมันก็ไกลอีกใช่ไหมล่ะแต่เราคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่นี่โอ้ใกล้นิดเดียวนี่นี่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ นั่นเราจะไปอยู่กับพ่อเรา เรามีพ่อคนเดียวก็คือพุทธเจ้า มีแม่ผู้เดียวก็คือพุทธเจ้า สมณโคดมพุทธเจ้าคือพ่อคือแม่เราคือพญาช้างเผือกนั่น ผู้ที่พาลูกเดินทางเข้าสู่คติ ที่ดีเลิศประเสริฐที่ไม่มีความทุกข์อีกตลอดอนันตกาลเรียกว่าเมืองพระนิพพาน พ่อไปอยู่ที่นั่นเราต้องไปอยู่ที่นั่น พ่อไปที่ไหนเราไปด้วยนี่คือความผูกพันตัวนี้มันจะฝังลึกเลยถอนไม่ขึ้น พวกเราไม่คิดที่ใช่ไหมล่ะส่วนมากพวกเราจะคิดเรื่องที่ว่าเป็นศาสดา นี่เราเป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าศาสดาเราสอนอย่างนี้เราก็ทำตามพระพุทธเจ้าเราไกลอักโข เป็นความคิดที่บอกว่าไกลอโขคำว่าศาสดาคำว่าครูบาอาจารย์ ศาสดาหรือครูบาอาจารย์เนี้ย มันพลิกสัญญาได้ไว ไม่ฝังลึกไม่ฝังแน่นเหมือนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย อย่างนั้นการเทศของหลวงปู่จึงไม่ได้แคร์ใคร เราจะตายก็พ่อเรา นะ เราปกป้องพ่อเราผิดเหรอ เนี่ย เราเป็นลูกที่ดีผิดเหรอนั่น ถ้าใครแหวกเข้ามาก็แสดงว่าพวกนั้นเป็นลูกที่เลว นั่นเป็นพวกเหลืองห่มหมา นั่น เป็นพวกที่เรียกว่าศิษย์พระเทวทัตกลุ่มนั้น หลวงปู่คิดอย่างนี้ อย่างนั้นหลวงปู่จึงไม่แคร์ในการเทศที่เรา พุ่งออกไปด้วยความบริสุทธิ์แห่งความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้า เราถือว่าพ่อเราแม่เรามีแค่นี้มีอยู่รูปเดียวคือพระพุทธเจ้า เราไม่ได้ถือว่าเป็นศาสดา เป็นครูบาอาจารย์เราเลยมีความผูกพันมันแนบแน่นขนาดนั้น ทั้งที่ไม่เคยเป็น เป็นฆราวาสก็ไม่ได้แนบแน่นขนาดนั้น ตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาเรามีพ่อคนเดียว มีแม่คนเดียวคือพระพุทธเจ้า เราจะ ไปอยู่กับพ่อกับแม่เราที่เมืองพระนิพพานนั้น แม้แสดงอาบัติเราก็จะไปแสดงอาบัติกับพ่อกับแม่เราที่เมืองพระนิพพาน เราถือว่าพระในโลกนี้ไม่บริสุทธิ์ ขนาดนั้นลูกนั่นความผูกพันที่มีต่อพ่อแม่ของตัวเองคือพุทธเจ้า ถ้าคิดในแง่มุมอื่น ความผูกพันก็จะไม่ลึกซึ้งนี่พูดให้ลูกหลานฟังแต่ถ้าคิดเหมือนที่หลวงปู่พูด ว่าเป็นพ่อเป็นแม่อันนี้ปรับสภาพเหมือนกับเรารักพ่อรักแม่เทิดทูนพ่อเทิดทูนแม่ถ้าใครมาจับจ้วงก้าวร้าวผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เราก็เครียดแค้นเป็นเดือดเป็นร้อนแทน เข้าใจไหมมันเป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่ง เนี่ยถ้าความรู้สึกเป็นครูเป็นบาก็เหมือนที่ลูกหลาน มากราบหลวงปู่เนี่ย ถ้าคิดว่าหลวงปู่เป็นครูเป็นบาไกล แต่คิดว่าหลวงปู่เป็นพ่อเป็นแม่ลูกจะมีความรู้สึกใหม่บ้าเลยเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่ อบอุ่นอยู่ตลอดเหมือนกับพ่อพ่อดูดาก็อยากให้ลูกได้ดีนั่น พ่อตนีตีเตียงก็อยากให้ลูกได้ดีนั่นเราต้องปรับสภาพของเราคือพ่อเรานี่เรารักพ่อเรานี่เอาที่ด่าก็ด่าที่เรารักพ่อเรานั่น ถ้าเรามีคำนี้ในใจมีความรู้สึกเฉกเช่นนี้เราจะปรับสภาพใหม่แห่งปีใหม่เลย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ก็เป็นปีที่ลูกดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจฝังลึกด้วยความศรัทธาในผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้าในผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้า นั่นไม่มีความรู้สึกนึกคิดอย่างอื่นเลย ถ้าคิดได้เหมือนที่หลวงปู่พูดให้ฟังเทศให้ฟัง อันนี้เราคิดมาก่อน เราทำได้มาก่อนตั้งแต่ก้าวแรกวันประชา พ่ออยู่ไหนนะนั่น ลูกกำลังสัวสุดสัวเป็นโสตายดูแลลูกด้วย เดี๋ยวนี้ลูกบิณฑบาตไม่ได้ฉัน พ่อก็ไม่บิณฑบาตไม่ได้ฉันเพราะว่ามารก็ไปโดนใจ พวกอุบาสกอุบาสิกาไม่ให้ใส่บาตร ในสมัยพุทธกาลนี่ นี่ ลูกอดมาหลายวันแล้วอยู่ป่าอยู่เขาเขาไม่ใส่บาตรให้ก็แสดงว่า เราเป็นลูกของพ่อแล้วนั่นดูสิ พ่อเราก็อด อดอดอยากอยาก พุทธเจ้านี่อดอดอยากอยากบิณฑบาตไม่ได้เขาไม่ใส่บาตรให้ ดูดิ ไม่ได้ฉัน พระกยาหารไม่ได้ฉันพระทหารหลายวันนี่เราก็เหมือนกันพอเรา บิณฑบาตไม่ได้เราก็ระลึกถึงพ่อเราพ่อเรานี่เป็นมาก่อนนี่พ่อเราทุกข์ยากลำบากมาก่อนเนี่ยเราเป็นลูกที่ดีของพ่อพญาช้างเผือกพุทธเจ้า นั่น เราก็อด วันนี้วันที่สองวันที่สามยังไม่ได้ฉันบิณฑบาตไม่ได้นะ เขาโห่ เขาถุยน้ำลายใจที่ออมก๋อยได้นึกถึงพุทธเจ้า ที่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย หาเรื่องหาราวอ๋อเป็นเหมือนกันถุยน้ำลายใจก้าวร้าวต่างๆนานาแล้วนึกถึงพ่อนี่เราเป็นลูกของพ่อที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นกลับมีความรู้สึกอย่างนั้น ไม่มีความรู้สึกว่าเสียใจ หรือท้อแท้อ่อนแอใดๆมีความรู้สึกเหมือนกับเรานี่เป็นลูกที่ดีของพ่อ ปฏิบัติตามทางเดินของพ่อ ที่พ่อเดินทางมาแล้ว ปีเก่าปีใหม่อยู่ในป่าในเขานี่เปรียบเสมือนปีใหม่ ในปัจจุบัน ตลอดเวลา ฝากไปแล้วปีเก่า ขึ้นมาแล้วปีใหม่ วันเดือนปีไม่ได้สนใจขอให้ให้รู้ว่าวันนี้ปีใหม่เราทำดีเพื่อพ่อเรา อย่างนั้นโครงการทำดีเพื่อพ่อ จึงมาเกิดขึ้นที่วัดป่าห้วยริน เราไม่ยอมทิ้ง เราไม่ยอมที่จะเอาป้ายลง เราก็จะทำอย่างนี้ จนถึงวันเราสิ้นลม เพราะว่าพ่อคำเดียวคำนี้ครอบสามแดนโลกธาตุ พ่อ ตัวนี้หลวงปู่หมายถึงพระพุทธเจ้า โครงการทำดีเพื่อพ่อ ผู้ที่ตั้งโครงการขึ้นครั้งแรกเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาก็คิดไปอีกอย่าง แต่เราได้คิดถึงพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า เราคิดตรงนั้น แล้วก็เกิดความผูกพันมาตั้งแต่โน่น เราไม่ยอมเอาป้ายลงและจะทำอย่างนี้ต่อตลอดตลอดไปจนถึงวันเราสิ้นลมนั่น พอเราระลึกถึงพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุพ่อเราแม่เราคือพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่หลวงปู่พูดเมื่อกี้มันฝังลึกนะลูกนะ เหมือนว่ากล่าวพ่อนี่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้ แต่คิดว่าเราเป็นครูเป็นบาของลูกของหลาน มันไม่ฝังลึก มันไม่มีความผูกพัน มันเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งมันเป็น ลมลมแรงแรงเป็นเหมือนลักษณะไม่ฝังลึกไม่ฝังแน่น แต่ถ้าคิดว่าเอ้า หลวงปู่นี่คือพ่อเรานะคือแม่เรานะความรู้สึกใหม่เปลี่ยนปั๊บทันทีดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ นี่หลวงปู่เป็นมาก่อน ทำมาก่อนตั้งแต่เป็นฆราวาสจนได้ดีได้ดี เมื่อเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ความฝังลึก ถอนไม่ขึ้น กี่ปีล่ะ ฝังลึกถอนไม่ขึ้นกับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้าจากปีสี่สิบห้าจนถึงปีหกสิบสี่ นึกถึงต้องเอา ว่าความผูกพัน ระหว่างลูกกับพ่อจะขนาดไหน ไม่คิด นอกลู่นอกทาง ไม่คิด เมื่อศาสดาอื่นศาสนาอื่นเขาหาเรื่อง คิดเมื่อเห็น พวกพระทั้งหลายไปกราบ ฤาษี เห็นพระทั้งหลายไปกราบพญานาค เห็นพระทั้งหลาย ไปเครื่องเซ่นบวงสรวง เห็นพระทั้งหลาย ไปเอาพวกลูกกอกเอากุมารทองเป็นอาจารย์ เห็นพระทั้งหลายไปเอาตะกรุด ไปเอาพวกยันพวกอะไรเป็นอาจารย์ อันนี้คิด นึกตึกตองเครียดแค้นแทนผู้เป็นพ่อ ลูกเลวอย่างนี้เหรอ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าสมณโคดมพุทธเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่เหรอ คิดว่าสมณโคดมพุทธเจ้านั้นเป็นคนอื่นไปเหรอ ไม่ได้คิดว่าเป็นครูเป็นบาด้วย ถ้าคิดว่าเป็นครูเป็นบาจ้างก็ไม่นับถือพญานาคไม่นับถือฤาษีไม่กราบฤาษีไม่กราบพญานาคไม่ไปกราบ พวกลัทธิอื่นศาสดาอื่น และ ไม่ปั้นรูปไว้ในวัด เห็นไหมล่ะ ที่เราไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละจุดแต่ละจุดนั่น ทั้งพระพิฆเนศทั้งเจ้าแม่กวนอิม สร้างหายมันเลย ศาสดาตัวเองเหรอ นั่นคือความคิดของครูบาอาจารย์หมู่คณะ คิดแบบว่าเป็นครูเป็นบาที่ห่างๆไม่ได้คิดว่าสมณโคดมพุทธเจ้าคือพ่อคือแม่รู้เข้าใจไหม การฝังลึกในความศรัทธามันไม่เกิดนั่น เลยไปสร้างโน่น ฤาษีไว้กราบไว้ไหว้สร้างพญานาคไว้กราบไว้ไหว้ สร้าง พระพิฆเนศไว้กราบไว้ไหว้ สร้างเจ้าแม่กวนอิมไว้กราบไว้ไหว้ สร้างหายมันเลย ถ้าจะพูดตามภาษาที่มันเผ็ดร้อนหน่อยพ่อแม่มึงเหรอ พ่อจะพูดคำนี้นะทั่วโลกก็ฟังด้วย นี่ไม่ใช่พ่อแม่เราเนี่ย พ่อแม่เรามีรูปเดียวมีพระองค์เดียวก็คือพระพุทธเจ้า ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วย ศาสนาที่แท้ต้องเป็นอย่างนี้พุทธศาสนาผู้นับถือพุทธศาสนาที่แท้ต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งไม่มีสอง อย่างนี้พวกเธอเป็นศาสนาอะไร นั่นนี่นี่คือความไม่เคารพเทิดทูนความไม่ผูกพันระหว่างลูกและพ่อ ปีเก่าก็เท่าเก่าปีใหม่ก็เท่าเก่า ไม่ได้เกินกัน ไม่ประจป้าตัวเองเข้าสู่คุณงามความดี ยิ่งเลวลงไปต่ำช้าหยาบลงไป ทั้งต่ำ ลึกลงไปเรื่อยๆต่ำช้าหยาบโลนที่สุด ถ้าไม่คิดว่าสมณะโคดมพุทธเจ้าคือพ่อ หลวงปู่พูดนะ หลวงปู่ตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชานี่ หลวงปู่พูดให้ลูกให้หลานฟังเรื่อยๆถ้าเราไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ทรงอรหัตผล สถานเดียวก็คือเราขอตายนะ ความฝังลึก ที่เห็นพระสมณโคดมพุทธเจ้าคือพ่อและคือแม่ พอเราสอนดี ลูกจะต้องดีเหมือนพ่อ ถ้าคิดว่าเป็นศาสดาไกลอโขละ ไม่ไปไหนละความรู้สึกนึกคิด ปีเก่ายิ่งเลวปีใหม่ก็ยิ่งเลวกว่าปีเก่าอีก ไม่มีอะไรดีขึ้นมา นี่เรียกว่าปีนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นมันตกมาตั้ง มันมาตั้งแต่โน่นมันมาตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นปีนี้มันกลับกันมาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราเป็นลูกของพ่ออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าจะพูดถึงด้วยกายด้วยด้วยวาจาด้วยใจด้วย ความบาดหาญหรือทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่พ่อทั้งหมด เราจึงไม่มีนิสัยเราอีก นิสัยที่พ่อประทานให้ ไม่ใช่เอานิสัยพ่อมาใช้นะ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย นิสัยที่พ่อประทานให้ ที่พ่อสอนลูกว่าลูกต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นเลือดกติยะเลือดนักรบ เลือดโสสุโสเป็นโสตายเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลโดยถ่ายเดียว เคารพเทิดทูนผู้เป็นพ่อ ตายแทนพ่อได้ พ่อสอนหลวงปู่อย่างนี้ ถ้าไม่สามารถที่จะเป็นลูกเป็นเลือดของพ่อได้เราก็ขอตายซะ ลูกหลานต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้ายังไม่สามารถทรงมรรคทรงผลทรงอรหัตผลได้ เลือดของพ่อ พระพุทธเจ้าพญาช้างเผือกเราไม่มีเลย แต่ถ้าทรงมรรคทรงผล ทรงอรหัตผลได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเลือดของสมณะโคดมพุทธเจ้าผู้เป็นพ่อให้ลูกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เราเป็นอย่างนั้นความคิดเรานะ อย่างนั้นเราจึงไม่เหมือนหมู่ด้วยประการทั้งปวง นิสัยจึงเป็นนิสัยที่พ่อได้สอนเรา การนิสัย การไปการมาคำพูดคำจา พ่อสอนเรา สอนลูกทำอย่างนี้ ให้ลูกอ่านให้ลูกหานให้ลูกโสสุดสมเป็นโสตาย นั่นเพื่อคุณงามความดีของลูกเอง พ่อไม่เอาอะไรกับลูก ผูกพันขนาดนั้นเรานี่ นั่นพญาช้างเผือก เราจะใช้คำนี้ ไม่มีคนเทศไม่มีใครเทศเราจะเทศว่าพ่อ แม่เราสมณโคดมพระพุทธเจ้าคือพญาช้างเผือก เราวันที่เข้าสู่พระครรภ์มารดาโน่นเราคิดนึกตึกตองตัวนั้น พ่อเราเลิศพ่อเราประเสริฐ ลูกจะต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อจนถึงวันสิ้นลม ไม่มีสาตาวุธ หรือดินน้ำไฟลมที่จะมาพราก ความรักความเทิดทูนระหว่างลูกกับพ่อ ขนาดนั้นหลวงปู่นี่ในความรู้สึกนึกคิดไม่เหมือนหมู อย่างนั้นเวลาที่ออกสงเคราะห์สงหาโลก ก็ดังที่ลูกเห็น เราไม่เหมือนหมูด้วยประการทั้งปวง เราอยากให้ชาวพุทธทั่วโลกคิดใหม่ในปีใหม่ ว่าพระพุทธเจ้าคือพ่อคือแม่ เราจะทำดีให้กับพ่อเรา เราทำดีเพื่อพ่อเรา เราจะทำตามหลักคำสอนของพ่อเราความรู้สึกของพวกเราก็จะเปลี่ยนใหม่ในปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ความคิดใหม่ถ้าลูกนะถ้าคิดว่าเป็นครูเป็นบาทิ้งซะ ถ้าพวกเราประพฤติปฏิบัติมาว่าพระพุทธเจ้าคือศาสดา พระพุทธเจ้าคือครูบาอาจารย์ของเราทิ้งซะ ให้คิดในปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว่าพระพุทธเจ้าคือพ่อคือแม่เรา เราจะทำดีเพื่อพ่อเราจะทำตามหลักความสอนของพ่อของแม่เราเราจะตายกับพ่อกับแม่เรา เราจะไม่กราบคนอื่นกราบศาสดาอื่นกราบเปรตกราบผีกราบฤาษีกราบพญานาคกราบรูปปั้นหุ่นปั้นใดๆยกเว้นพ่อเราคือพระพุทธเจ้า นั่นผู้นั้นจะฝังลึกด้วยความศรัทธาปีใหม่นี้ก็จะปรับสภาพใจใหม่ทันทีเป็นผู้ใหม่ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยสถานะต่างๆสิ่งที่ไม่เคยได้ก็ได้สิ่งที่ปรารถนาก็ได้หลั่งไหลมาเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นเศรษฐีทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตอ้าวพ่อขออนุโมทนาให้ลูกสาธุลูก รับพรลูกรับพร พรที่เลิศที่ประเสริฐในวันขึ้นปีใหม่ สิ่งไหนที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วว่าเลิศว่าประเสริฐ พระสัทธรรมที่เลิศที่ประเสริฐ ของพุทธเจ้า ทุกบททุกบาท นั่นที่เรียกว่าพุทธวจนะทุกบททุกบาทที่เลิศที่ประเสริฐขอให้ไหลรวมกันในวันนี้วันปีใหม่วันมหามงคล หมู่ตัวเทพทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญวิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญพญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญต่ำสุดถึงนรกทุกขุมพญายมราชนายนิรบาลพึงสาธุการอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะยโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโส ยธา วิวัชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะ นิจังอุดามปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวามอาเนกันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโสติปกยังสุขังบาลังสิริงอายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวาสาตวัสสะจังอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต อืมได้ลูก โชคดีวันปีใหม่ มหามงคลเกิดทุกสิ่งทุกอย่างลูก